สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม Photoshop CS หก นะครับ อันดับแรกก็ให้เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อเข้าโปรแกรมมาแล้วก็จะเจอหน้าต่างของการทำงานของโปรแกรม ซึ่งจะประกอบด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้นะครับ ส่วนที่หนึ่งครับ เป็นส่วนเมนูบาร์ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ใช้ในการเก็บคำสั่งหลักต่างๆของโปรแกรม ที่ใช้ในการตกแต่งรูปภาพ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในงานออกแบบ หรือตกแต่งภาพได้นะครับ ส่วนที่สองเป็นส่วน Option Bar เป็นส่วนที่ใช้ในการปรับแต่งค่าการทำงานของเครื่องมือต่างๆนะครับ โดยรายละเอียดของส่วนนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามเครื่องมือที่เราเลือกจาก Tool Panel นะครับ เช่น เราเลือกเครื่องมือ Brush นะครับ ก็จะปรากฏรายละเอียดขึ้นมาให้เลือกขนาดของหัวแปรง ลักษณะของหัวแปรง แล้วก็โหมด ในการระบายสี ความโปร่งใสของสี ส่วนที่สามครับ เป็นส่วน Tool Panel หรือกล่องเครื่องมือ จะประกอบด้วยเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการวาดตกแต่งแก้ไขภาพนะครับ ส่วนที่สี่เป็นส่วน Panel เป็นวินโดว์ย่อยๆที่ใช้เลือกรายละเอียดหรือคำสั่งควบคุมการทำงานต่างๆของโปรแกรม Photoshop สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ